เรามาดูการแก้ไขเล่นลูกสั้นครับ ตรงนี้เป็นบ่อทรายนะครับ บ่อทรายค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีขอบ มีธงอยู่ใกล้ขอบกรีนหน่อย ประมาณสัก4 หลา5 หลาครับ เป้าหมายเราต้องการให้ลูกลอยข้ามนะครับ แล้วจุดตกน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือผมจะเลือกเวทที่องศาหน้าหงายนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงอย่างมากเวลาเล่นข้ามบ่อบังเกอร์ครับ ลูกต้องลอยข้ามบังเกอร์ให้ได้ก่อน เน้นตกยิงธงเลยครับ ตกโดนธงเลย ผมก็ลุกไว้ซ้ายหน่อยครับ โอเค ในลักษณะบ่อบังเกอร์ จะต้องเล่นแบบโยนมาหน่อยนะครับ ชิปมาก็ถือว่าโอเค รับได้ครับ ข้ามบังเกอร์มาครับ เหลืออยู่9นิดๆเวลาเจอลายพัตเก็บนะครับ หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าเกร็งๆหน่อยกลัวไม่ลง คิดว่าเราเป็นคนพัตดีที่สุดในโลกครับ เราพัตออกไปเลย โอเค พา